ครับพี่น้องปองกกพี่น้องปองไปด้านหน้าเวทีนะครับ ในช่องเสี่ยอ๊อกตอนนี้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับ พี่น้อง กับบรรยากาศ นี่พี่น้องถ้าฟังลำ นะครับทีมงานเขากันเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศพี่น้อง ด้านหน้าเวทีนะครับ พี่น้องครับ อีกบ่อึดใจรอนี่ ครับ <coughs> บรรยากาศอยู่ในงานนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ ครับ บรรยากาศพี่น้องคนกำลังมานะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าเวทีนะครับ พี่น้องครับ โอ้ดารา นี่ครับ บรรยากาศด้านหน้าเวทีครับพี่น้องคนกำลังลังมาแล้วครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อยู่หน้างานครับพี่น้อง โอ้ลิขสิทธิ์เพลงแป๊บนึงนะครับ บรรยากาศหน้างานพี่น้องนะครับ คนกำลัง หลั่งไหลมานะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศหน้าเวที นะครับหน้างานสดๆนะครับ พี่น้อง นี่หน้างานก็จะประมาณนี้ นะครับ <coughs> นี่ครับพี่น้องครับ หน้างานนะครับ พี่น้องครับคนกำลังมาหลังมาแล้ว นะครับ บรรยากาศสดๆพี่น้องบรรยากาศสดๆอยู่หน้างานนะครับ บรรยากาศสดๆอยู่ที่หน้างาน <coughs> ครับ ตอนนี้นะครับ พี่น้องคนกำลังหลั่งมานะครับ เวทีเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ พี่น้องครับ เหลือแต่พร้อมนะครับ บรรยากาศก็เย็นๆนะครับ พี่น้อง สีเย็นๆนะครับ บรรยากาศเย็นๆมากนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ด้านหน้าเวทีนะครับ คนด้านหน้าเวทีกำลังมาเต็มแล้วครับพี่น้อง จะประมาณนี้นะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นำ นะครับพี่น้อง รถเครื่องเสียงก็เสร็จเรียบร้อย รถเครื่องเสียงกำลังจะออกเลยแล้วครับพี่น้องครับ นี่ บรรยากาศคึกคัก ปูสาดปูเสื่อเต็มหน้าเวทีแล้วครับพี่น้อง รถเครื่องเสียงเราก็ออกแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ
เนี่ยปูอยู่เนี่ย ว้าว รถมารับผม
บรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับพี่น้อง ครับด้านหน้าเวทีนะครับ นี่ครับ โอ้ คนหลายพี่น้อง ทางเพชรบูรณ์นะครับ เพิ่นมักหมอลำนะครับ คนเยอะมากนะครับ ทางนี้ นี่ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง ด้านหน้าเวทีนะครับ บรรยากาศสดๆ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่มีหยังหลายก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินมานะครับ อัปเดตทุกสถานการณ์บ่ว่าจะเป็นหลังเวทีด้านหน้าเวทีถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ กับความนะครับอยู่หน้างานนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศเย็นๆครับพี่น้องครับ อากาศเย็นตอนนี้นะครับ เย็นมากเลยนะครับ อยู่ที่นะครับ พี่น้องอยู่ที่เพชรบูรณ์ เมืองมะขามหวานนะครับ พี่น้องครับ นี่ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ จะมาพบปะกันในคลิปต่อไปครับ